สรุปนะครับ รายนาทีรายชั่วโมงรายวันนะครับ รายวันเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็น sideway down เหมือนเดิมนะฮะ แต่ค่อนข้างจะ sideway ทื่อๆเนี่ย sideway down เหมือนเดิมนะครับ ตัวของรายชั่วโมงเนี่ยนะคือก็ยังไม่ได้กลับทิศนะตัวของไอ้ moving average นะครับ moving average ก็คือยังชี้ลงอยู่นะครับแต่ว่า เป็นลักษณะของการแบบ sideway ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วการ sideway แบบเฉยๆก่อน นะครับ sideway แต่ MA ลดลงนะครับ ส่วนรายนาทีนะครับอันนี้คือ30นาทีหรือ15นาทีพวกนี้คือหลุดแล้วนะ หลุดนะครับหลุดสัญญาณนะครับ หลุดจากสัญญาณ นะครับทั้งคู่เลย จะหลุดจากสัญญาณนะครับ หลุดจากสัญญาณ rebound ใช่ไหม ก็คือลงนั่นเองนะครับ อ่ะ200 250ครับราคาปัจจุบันสมาคมยังไม่ได้ปรับใช่ไหมฮะ200 250โอเค แนวต้าน45ใช่ไหม3545นะครับ แนวต้าน3545 3335 3345โอเค3335นะครับก็คือตอนนี้แหละราคานี้แหละ 51,200 นะครับ3345 51,300นะครับอันนี้ก็คือฝั่งรับเข้านะครับ ฝั่งของแนวรับเนี่ยนะครับ 3,300 ก่อน 3,300 ก็น่าจะประมาณสัก10แล้วกัน อันนี้08นะครับ12 15สูงไปนะครับ เนี่ยทัวร์แล้วมันก็จะได้ประมาณ10นี่แหละครับ10กับ 3,300 นี่แหละนะฮะ3310ไม่ใช่โนเกีย3300นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่โนเกียเช่นเดียวกัน3310นะครับลงเท่าไหร่20 25 20เหรียญ51,000กลมๆปะ นะครับ 50,900 ข้างบนมี 12 ข้างล่างลบ 32 โอ้ห่างกันเยอะอยู่เว้ย อ่ะนะครับพอก็คือ สรุปเนี่ยนะครับมัน sideway นะครับตอนนี้ก็คือ sideway แบบ sideway เข้มๆเลยนะ มันเป็นลักษณะการ sideway เข้มๆเลยนะครับ sideway เข้มๆนะครับ ถ้าจะเล่นก็คือตอนนี้มันมีสัญญาณให้ sell ใน 30 นาที นะครับกับ 15 นาทีมันมีสัญญาณให้ sell ในตัว time frame เล็กแค่นั้น นะครับซึ่งอาจจะเล่นแค่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงฮะ ก็อาจจะกลับตัวแล้วก็ได้นะครับเพราะนั่นคือไม่ต้องคาดหวังเยอะ นะราคามัน sideway อาจจะคาดหวังสัก20ไหมนะสัก10 เหรียญอะไรแบบนี้อาจจะพอคาดหวังได้อยู่ครับ สัก หรืออาจจะเยอะกว่านั้นไหมไม่รู้อย่างที่ผมบอกว่าก็คือให้มันไปตาม เทรนที่เราเล่นแล้วกันครับไปตาม time frame ที่เราเล่นแล้วกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม